สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ทะโลโถทิมไปนะครับสำหรับนี้เช้านะครับลุ้นกันต่อบ่ายเนาะผมท่านตัวเปิดบ่ายที่สักครู่นะครับ แปดศูนย์สามสองเก้า ครับ แปดศูนย์สามสองเก้า นะครับ ผมได้เปิดตัวนี้นะครับ ใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นนะ ผมได้ตัวนี้ครับ แปดศูนย์สามสองเก้า ครับ เลขเหลือ หนึ่งกับหก หกกับหนึ่งนะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิด ใครมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูแล้วกันครับ บ่ายนี้เด่นสุดที่จับได้คือ เจ็ด กับ สาม สาม กับ เจ็ด นะครับ เจ็ด กับ สาม สาม กับ เจ็ด สาม คู่ที่ผมชอบ สาม คู่ที่ชอบสักครู่นะครับ ไปวางไว้ตรงไหน โอเคเจอแล้ว อ่า สามคู่ที่เด่นสุดบ่ายครับ วิ่งวนลูดล่าง เจ็ด ครับ อ่าฮะ ถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านนะ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดเก้าสาม เก้าเจ็ดสองสาม อ่าฮะ สามคู่ที่ชอบนะครับ มัดสี่เข้าไปครับ สี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด สี่หกเจ็ด สี่เก้าเจ็ด สี่สามเจ็ด สี่เก้าสาม สี่สองสาม นะครับ สำหรับนิเคอิบ่าย ขอดูแป๊บนึงนะครับ ก็น่าจะบวกนะ เพราะว่าตัวนี้เขาบวกอยู่ประมาณ สองสามร้อย จุดนะครับ เนาะ ผมว่าน่ามีน่ามาเจ็ดครับ จริงๆหลักร้อยนี่ชอบสามก็ชอบพูดถึงเนี่ย สามเจ็ดเจ็ดสาม ถ้าชอบ สามเจ็ดเจ็ดสาม ครับ ลองมาจับตามตารางดูเอาเนาะ จะคู่กับอะไร ยกตัวอย่างเช่นที่ผมดูตามตารางนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด เอาง่ายๆคือ เจ็ดสาม อ่ะ ใคร ใครอยากได้บนล่างที่ไม่ใช่คู่ที่ผมจับ ลองไปดูคู่เขาตามตารางเอาแล้วกันนะครับ เนาะ บ่ายนี้ได้ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูโฆษณาให้ผมด้วยครับ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่ารายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาของพวกท่านนะครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีในหุ้นต่อๆไปครับผม